สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมากับหัวข้อที่ว่า ศัตรูของคุณกำลังทุกข์ใจเศร้าใจวิตกกังวลใจเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึกนะคะ ของศัตรูของคุณกันฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะ เราอย่าไป โซนน้ำหน้าเขานะคะ เออมาดูกันนะว่าไพ่จะออกมาในรูปแบบไหน กับพลังงานความเศร้าใจความทุกข์ใจความวิตกกังวลใจของศัตรูนะคะ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน แอร์ธาตุลม มิถุนตุลกุม มูนราศีมีนราศีกรกฎ จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟนะคะ พระราศีมีนธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณมี เก้า สิบสี่ ห้าสิบแปด สอง สิบเก้า สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้า นะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของศัตรูคนนี้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันกับคุณเนาะ บางคนบางท่านบอกว่าหนูไม่มีศัตรูนะคะ ดีแล้วนะคะ ไม่มีศัตรูดีแล้วนะ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะคะ ไม่ต้องคิดว่าใครเป็นศัตรูของเรา แต่บางทีศัตรูของเราก็มาในรูปแบบของการที่อยากจะแข่งขันนะคะ ไม่ยินดียินร้ายกับความสำเร็จของเราอารมณ์เนี้ยนะ คือศัตรูของเรานะ เป็นคนที่แบบไม่อยากจะเห็นเราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ ใครคิดอะไรก็ช่างเขานะคะ พลังงานของศัตรูของคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณมาดูซิห้าดาบนี่เลยนะคะ มีการแข่งขันเอาชนะคละครานกันนะคะ เป็นในเรื่องของการที่ชิงดีชิงเด่นนะคะ กับการแสดงออกถึงความสุขความสำเร็จนะคะ ใครมีความสุข ใครมีความสำเร็จมากกว่ากันนะคะ ใครมีความทุกข์น้อยกว่ากัน อารมณ์นี้ อารมณ์ที่แบบว่าถ้าเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็แสดงออกถึงการที่แบบไม่อยากจะคิดนะเรื่องของคุณ คือแบบก็ประมาณที่แบบเฉยๆ ไม่อิจฉา ไม่ริษยาคุณหรอกนะ อารมณ์นี้เขาจะพยายามที่แบบ เอ่อ ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องราวของคุณนะคะ ไม่อิจฉาคุณ ไม่แสดงออกถึงความสำเร็จของคุณประมาณนี้ คือเขาพยายามข่มจิตข่มใจนะ พลังงานของศัตรูคนนี้ พลังงาน The Emperor พลังงานที่เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้อาจจะเหมือนกับเห็นว่าชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยกว่าเขา แล้วเขาแสดงออกถึงพฤติกรรมความอิจฉา นะคะที่เขามีต่อคุณอาจจะเป็นในเรื่องของการพูดแซะแย่นะคม นะในเรื่องของผลงานนะคะ ว่าคุณอ่ะเอ่อเรียกว่าเป็นการที่แบบ ถ้าคนคนนี้นะติดตามวิถีชีวิตของคุณหรือว่าเห็นว่าคุณประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็มักที่จะแซะแย่นะคะไม่ชื่นชมกับความสำเร็จของคุณไม่ยินดีกับความสำเร็จของคุณไม่ยินดีกับความสุขของคุณนะแล้วก็ The Devil เคยพูดไม่ดีกับคุณด้วยเคยคิดไม่ดีกับคุณเคยอิจฉาคุณมากๆแล้วก็อยากจะเอาชนะคุณนะคะคุณรวยกว่าเขาคุณนะคะดูเหมือนกับมีความมั่งคั่ง นะคะเก่งกว่าเขานะโดยเฉพาะพลังงานของใครที่แบบเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ ฝ่าฟันดิ้นรนอดทนทำทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเองรวยแล้วก็สำเร็จมาได้ด้วยตัวเองคนคนนี้รู้สึกนะเมื่อเขาเปรียบเทียบกับคุณแล้ว ชีวิตของเขาไม่มีประโยชน์ด้อยค่าชีวิตของเขาไม่มีความรู้ความสามารถ ชีวิตของเขาดูแบบเหมือนจะต้องทำงานประจำอะไรเงี้ยนะคืออาจจะมีรายได้ประจำนะที่แบบไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตที่มันอิสระได้เหมือนคุณถ้าคุณทำอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพอิสระเขาก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะกินก็กินอยากจะเที่ยวก็เที่ยวนะดูร่ำรวยดูมั่งคั่งนะคะในสายตาของเขานี่คือพลังงานของศัตรูของคุณที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานเดียวกันหรือว่าเคยทำงานร่วมกันเคยเหมือนกับไปมาหาสู่กันหรือว่าเคยพูดคุยกันอารมณ์นี้นะแต่ตัวของเขานะตอนนี้เวลานี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับจะต้องมุ่งมั่นฝักใฝ่ในเรื่องของการทำงานอยากจะชนะคุณอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะร่ำรวยนั่นเองนะคะพลังงานคนคนนี้เป็นพลังงานของทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะที่เหมือนอยากจะ มีชีวิต ที่ดีเหมือนเหมือนกันกับคุณเรามาดูกันว่า ศัตรูของคุณนะกำลังทุกข์ใจเศร้าใจวิตกกังวลใจเรื่องอะไร มาส่องชีวิตของเขากันดีกว่า เขากำลังทุกข์ใจเศร้าใจเรื่องอะไรนะคะ มาดูสิ หกถ้วย เป็นการคิดถึงความหลังความเก่าอดีตนะคะ อดีตความหลังฝังใจที่ตัวเขา The เอ่อเรียกว่า The Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นพลังงานของ คนที่เคย มีความสุขนะคะคนที่เหมือนกับว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตณตอนนี้เวลานี้ ชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะตกระกำลำบากในเรื่องของการทำงานหนัก เขาอยากจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่าเขาอยากจะมีอาชีพที่มันอิสระนะคะ หรือว่าเขาอยากจะหลุดพ้นในเรื่องของความทุกข์ในใจก็ได้นะ เออ มันเป็นเรื่องราว มันเป็นเหตุการณ์ที่ตัวของเขาเนี่ยคือ เมื่อไหร่ฉันจะหมดเวรหมดกรรมสักทีอารมณ์เนี้ย หมดเวรหมดกรรมในเรื่องของการทำงานหนัก นะ เมื่อไหร่ฉันจะสุขสบายสักทีนะคะ มันเป็นความคิดถึง เอ่อ เหตุการณ์ในอดีตเก่าๆนะคะ อืม ความสุขครั้งเก่าอารมณ์นี้ก็ได้ นะคะ แล้วก็เป็นการบ่นนะ เป็นการนึกถึงอดีตที่เขามีความสุขมากๆ และนะคะ เขาคิดถึงในเรื่องของ ความรัก นะคะ ความสุขความรักนะ การใช้ชีวิตคู่หรือว่าการเคยมีครอบครัวที่มีความสุขนะ ศัตรูของคุณประมาณที่แบบว่าตัวของเขา คิดถึงครอบครัวของเขา คิดถึงสมัยอดีตชีวิตของเขาที่เหมือนกับว่าคือเขาน่าที่จะเป็นคนที่ได้รับความรักความอบอุ่น นะ ความเอาใจใส่จากบุคคลรอบข้างนะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาอารมณ์นี้อารมณ์ที่แบบว่าคือหวนถึงในอดีตในวัยเด็กก็ได้นะ ที่ เอ่อ พอโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วรู้สึกว่าโอ้โห ทำไมชีวิตมันลำบากเหลือเกิน นะคะ คืออยากจะสุขสบายเหมือนสมัยเด็ก หรือว่าอยากจะใช้ชีวิตนะ ที่เหมือนกับมีแต่คนห้อมล้อม เอาอกเอาใจ นะคะ แล้วก็ถามถึงสารทุกข์สุขดิบอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าน่าที่จะเหมือนไม่มีความสุขในเรื่องของครอบครัว ไม่มีความสุขในเรื่องของ ความสัมพันธ์ก็ได้นะ คิดถึงแฟนเก่าเนี่ย อารมณ์คิดถึงแฟนเก่า ความสัมพันธ์เก่า ที่เคยพูดดีทำดีกับเขา หรือว่าถ้าศัตรูของคุณคนนี้เป็นแฟนเก่าสามีเก่าของคุณ เขาก็น่าที่จะคิดถึงความดีที่คุณเคยทำดีกับเขา พูดดีกับเขานะคะ และเขาคิดถึงความสำเร็จ ในชีวิตนะคะ กับการที่ เอ่อ มีใครสักคนหนึ่งนะคะ มาอยู่เคียงข้างเขา แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินนะ สร้างความฝันนะคะ ช่วยกันเหมือนกับว่าดูแลเอาใจใส่กันและกัน อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่า ชีวิตของเขา ถ้าหากได้เคียงคู่กับคนคนหนึ่งแล้ว เขาคงจะมีความสุขสบายนะ เพราะว่าคนคนนั้น ผู้หญิงคนนั้น ผู้ชายคนนั้น ค่อนข้างจะเป็นคนที่ฉลาด นะคะ หรือว่ามีฐานะร่ำรวย เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วจะสามารถที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ย นะ หมดเวรหมดกรรมในเรื่องของปัญหาการเงินการงานได้ อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบ เออ ศัตรูของคุณคนคนนี้น่าที่จะเหมือนกับ ไม่ได้ แต่งงานกับคุณ หรือว่าไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กับคุณนะ แล้วชีวิต ชีวิตของคุณน่าที่จะมีความสำเร็จ น่าที่จะมีความสุขมากกว่าเขา แต่เขารู้สึกเสียดายที่เขาไม่เลือกคุณ หรือว่าไปเลือกสิ่งอื่นก็ได้นะคะ คิดถึงในเรื่องของความรัก ความผูกพันของคุณกับเขาก็ได้นะคะ แล้วก็ศัตรูของคุณ พลังงานของคนที่เหมือนกับว่า อยากจะเคียงคู่ <laughs> อยากจะใช้ชีวิตคู่นะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยน การกระทำในอดีตนะคะ ความไม่ชัดเจนในอดีต การที่เขาปฏิเสธคุณ หรือว่าการที่เขา ทิ้งคุณไป หรือว่าทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจก็ได้ หรือว่าศัตรูของคุณคนคนนี้อยากจะให้มีปาฏิหาริย์ ให้คุณกับเขากลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบว่า คือเขาน่าที่จะเป็นคนทิ้งคุณไป ไปมีความสัมพันธ์อื่น ไปเลือกคนอื่นก็ได้นะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าชีวิตนะ ที่เขาไปใช้ชีวิตคู่กับคนคนนั้นลำบากมากๆนะคะ หรือแม้กระทั่งพลังงานของศัตรูของคุณที่เหมือนกับว่า ณ ตอนนี้เวลานี้ การงานของเขา การเงินของเขาลำบากมากๆ แม้เขาจะขยันมากแค่ไหนก็ตาม นะ แต่ชีวิตของเขาคือไม่ร่ำรวย ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ ทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะออกงานนะคะ และศัตรูคนนี้ของคุณรู้สึกนะคะ เรียกว่าเสียดาย เสียดายวันเวลาหรือว่าความสัมพันธ์ในอดีตนะ ที่เคยเหมือนกับ เอ่อ มีความหวัง มีความฝันที่อยากจะแต่งงานกับคนที่แบบ เป็น เป็นในเรื่องของการที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะ แต่งงานกับคนดีสักคนนึง แต่งงานกับคนขยันนะ แต่งงานกับคนที่เหมือนกับว่าร่ำรวยเงินทอง นะ แล้วก็ไม่ลำบากนะ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ คือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่ศัตรูของคุณคนคนนี้ มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า ถ้าเขาได้เป็นแฟนของคุณ หรือว่าถ้าเขาได้เป็นเพื่อนของคุณนะ คุณจะเป็นคนที่แนะนำนะ ส่งเสริมเขานะ ช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงิน หรือว่าชี้แนะแนวทางในเรื่องของการทำงาน นะ แล้วเขาก็จะได้ร่ำรวยมั่งคั่งประสบความสำเร็จเหมือนกันกับคุณนะ ศัตรูคนนี้คือแบบอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ หรือว่าอยากจะเป็นภรรยาเป็นสามีกับคุณมากๆนะคะ แต่มันคืออดีตไปแล้วนะ คิดถึงอดีตเนาะ แล้วก็ศัตรูของคุณคนนี้นะคะ เขาเหมือนกับว่ามีการรอคอย นะ รอคอยในเรื่องของโอกาสดีๆ ความสำเร็จนะ รอคอยการ เอ่อ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย อารมณ์นี้เลย อารมณ์ที่เหมือนรอคอยชีวิตของเขาอะ ร่ำรวยมั่งคั่ง ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการลงทุนด้วยนะ ศัตรูของคุณเนี่ย รู้สึกว่าเขาน่าที่จะวางแผน หรือว่าคิดในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจการงานที่ทำให้ตัวของเขาประสบความสำเร็จร่ำรวยขึ้นมาได้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้พลังงานของศัตรูของคุณค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของ การที่พยายามที่จะหาวิธีหาหนทางในการลงทุนในการทำมาหากินสร้างความมั่งคั่งสร้างความร่ำรวย และประสบความสำเร็จแล้วกลับมามีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเหมือนกับว่าคือตัวของเขาเหมือนใช้ชีวิตนะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายคนเดียวอะประมาณที่ไม่มีใครช่วยเหลือเขานะคะ ไม่มีใครสนับสนุนเขาก็ได้ หรือว่าพลังงานของเขาเหมือนกับเรียกว่าชีวิตครอบครัวของเขาณตอนนี้เวลานี้ไม่มีความสุขนะคะ หรือว่าไปเลือกครอบครัวนะไปเลือกแต่งงานกับคนที่ ไม่ได้ช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงินนะทำให้เขาลำบาก หรือว่าเขาเป็นคนที่ดิ้นรนคนเดียวนะคะ มองเป็นในเรื่องของศัตรูของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของ คนที่ ไปแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตที่สำเลเทเมานะคะ ประมาณที่แบบกินเที่ยวดื่มหรือว่าเออไปหลงรักไปหลงชอบ คนที่ทำให้เสียเงินเสียทองเนี่ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าไปเลือกรักคนที่ไม่ทำมาหากินนะ ไปเลือกชอบ ไปเลือกแต่งงานกับคนที่ไม่มีอาชีพการงาน นะคะ หรือว่าไปเลือกแต่งงานกับคนที่เหมือน เป็นคนที่ สร้างในเรื่องของภาระนะคะ การเงินให้กับเขาอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่จะต้องตัวของเขาจะต้องทำมาหากิน จะต้อง ไป รับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้กับคนที่เขารัก หรือว่าภาระหน้าที่การงานของเขาเนี่ยคือเหน็ดเหนื่อยมากๆ แล้วนะผลกำไรรายได้ต่างๆนะที่เขาทำไปมันเหมือนกับ คือเขาต้องไปทุ่มเทนะไปทุ่มเทเสียเงินเสียทองให้กับคนที่เขาหลงรักนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเหนื่อยอยู่คนเดียวลำบากอยู่คนเดียวชีวิต นะจะต้องเหมือนกับไปแบกรับภาระ นะปัญหาชีวิตของคนอื่น หรือว่าแบกรับภาระนะคะการใช้ชีวิตคู่แต่งงานกับคนคนนี้ ซึ่งคนคนนี้น่าที่จะใช้ในเรื่องของความผูกพันนะคะในเรื่องของร่างกายมาผูกมัดเขาก็ได้ นะก็เลยทำให้เหมือนว่า ศัตรูของคุณคนนี้น่าที่จะไม่มีความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการแต่งงาน และในเรื่องของการทำงานด้วย คือทำงานยังไงก็ไม่รวยหรอก เพราะว่าโดนโดนยึดในเรื่องของเอ่อรายได้ต่างๆหมดแล้วนะคะ ประมาณนี้คือเขาเครียดในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานมากๆศัตรูของคุณเนี่ย ชีวิตรักก็ไม่มีความสุขนะ ถ้าแบบเขามีแฟนมีภรรยามีสามีคนรักนะ สามีคนรักก็ติดเหล้า นะ ติดผู้หญิงนะ ชีวิตของเขาก็ไม่มีความสุขนะคะ และศัตรูของคุณ วิตกกังวลทุกข์ใจนะคะ ในเรื่องของครอบครัวนี่ไง ชีวิตครอบครัวที่ไม่มีความสุขนะ จะต้องไปแบกรับภาระปัญหาต่างๆนะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ จะต้องเหนื่อยคนเดียว จะต้องลำบากคนเดียวนะคะ เหมือนกับว่าเป็นครอบครัวกันแต่ในนามเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวของเขาเองจะต้องรับผิดชอบนะคะ สิ่งต่างๆ คือเขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ ในเมื่อเขาเลือกที่จะไปใช้ชีวิตคู่ กับ คนที่เขาเลือกแล้วโดยที่เขาไม่เลือกคุณเนี่ยนะคะคือเขาน่าที่จะมีการส่องมีการดูชีวิตของคุณแล้วเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จมีความสุขก็เลยมีความรู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจที่ไม่เลือกคุณและก็ศัตรูของคุณที่เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณที่เคยต่อว่าต่อขานคุณในเรื่องของการเงินดูถูกคุณในเรื่องของการเงิน เห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็เลยมีความรู้สึกนะไม่ชอบ ที่เห็นคุณโดดเด่นที่เห็นคุณมีความสุขมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมากกว่าเขาคือเขาอยากจะทำงานอะไรก็ได้ที่ทำให้เขารวยแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนคุณนั่นเองนะศัตรูของคุณเนี่ยนะก็มีความที่แบบ หมั่นไส้มีความอิจฉามีความไม่มีความสุขนะกับสิ่งที่ตัวเองทำไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือแบบพยายามที่จะข่มจิตข่มใจไม่ให้ตัวเองนะหมกมุ่นแล้วก็อิจฉาคุณนะพลังงานของศัตรูคือแบบความคิดของเขาทัศนคติของเขาคืออิจฉาคุณนั่นเองนะคะก็ เดี๋ยวเราดูกันว่าศัตรูคนนี้ของคุณเนี่ย เขา คิดอยากจะทำอะไรนะคะคิดอยากจะทำอะไรกับคุณหรือเปล่า เขาจะทำอะไรไหมสิบดาบโอ้ย เป็นพลังงานของคนที่แบบเจ็บปวดนะเวลาที่เห็นคุณเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จมีคนห้อมล้อมมีคนนับหน้าถือตาและตัวของคุณก็เป็นคนจริงจังกับการทำมาหากินนะกับการสร้างความมั่นคงในชีวิตนะรายได้ของคุณความสำเร็จของคุณนะทำให้คุณเหมือนกับเนี่ย The Emperor เนี่ยมีพลังงานของความเป็นเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะเป็นคนที่น่าเคารพยกย่องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในขณะที่เขานะคะสิบดาบคือไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินและการงานและไม่มีชื่อเสียงและถูกคนรอบข้างนะสังคมรอบข้าง ค่อนข้างที่จะเรียกว่า นะไม่ได้ชื่นชมเขานะชีวิตของเขาเหมือนระหกระเหินเร่ร่อนนะอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าเห็นตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดจริงทำจริงประสบความประสบความสำเร็จจริงมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยจริงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์คำพูดของคุณนะหนักแน่นมั่นคงก็เลยทำให้ศัตรูของคุณมีความหม่นหมองในใจมีความเอ่ออิจฉาริษยาคุณในใจแล้วก็กลัวว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะคะนี่คือพลังงานที่ ศัตรูของคุณหรือว่าคนที่อิจฉาคุณส่งมานะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางเนาะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ